สวัสดีเจ้า สวัสดีเปื้อนๆทุกๆคนนะเจ้า วันนี้ป้าเอครัวหลังบ้านจะมาจวนเปื้อนๆทำกับข้าวนะเจ้า กับข้าววันนี้เราจะทำแก๋งผักกาดน้อยนะเจ้าใส่จิ้น น้ำพริกแกงเปิ้นก็จะมีพริกแห้งหอมแดงหอมขาวนะเจ้า เกลือกะปิปลาร้าสับ เราจะใส่ถั่วเน่าแผ่นนะเจ้า ถั่วเน่าแผ่นอันนี้ก็พิงมาเรียบร้อยแล้วนะเจ้า แล้วจะใส่บะแขว่นนะเจ้า บะแขว่นคือสมุนไพรตั้งเหนือนะเจ้า เราจะใส่เพื่อดับกลิ่นของจิ้นนะเจ้า อันดับแรกนี่ป้าเอขอไปตำน้ำพริกก่อนนะเจ้า ไปตำน้ำพริกไปโขลกน้ำพริกเตรียมไว้ แล้วเราไปตั้งหม้อกันนะเจ้า ไปเลย มาเจ้า เรามาตั้งหม้อกันเลยนะเจ้า เราคั่วน้ำพริกก่อนนะเจ้า ใส่น้ำมันไปเล็กน้อย น้ำพริกที่ป้าเอตำเตรียมไว้นะเจ้า เอาคั่วลงไปเลย มันจะมีสีดำๆหน่อยเพราะว่าป้าเอเอาบะแขว่นตำลงไปในน้ำพริกตัวนะเจ้า เราตั้งน้ำแกงนี่ฮ้อนๆนะเจ้า แล้วก็เอาจิ้นลงไปนะเจ้า อ่า เติมน้ำลงไปเลย เดี๋ยวใส่น้ำล้างโคกเหียหน่อยนะเจ้า เม็ดดำๆนี่คือเม็ดบะแขว่นนะเจ้า จะเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งตังเหนือนะเจ้า เอาน้ำล้างโคกใส่ลงไปเลย เดี๋ยวเราตั้งไว้รอให้น้ำมันเดือดๆนะเจ้า เราก็เอาจิ้นลงไปนะเจ้า เดี๋ยวรอสักกำนะเจ้า น้ำแกงก็เดือดแล้วนะเจ้า เราเอาจิ้นนะเจ้าที่ป้าเอซอยได้เนี่ยเจ้าลงไปเลยเอาลงไปตอนตอนน้ำฮ้อนๆนี่นะเจ้า โอเค เราตั้งไว้ประมาณสัก ห้านาทีนะเจ้า จิ้นมันจะเปื่อยค่อนข้างจ้าหน่อย เดี๋ยวรอสักกำนะเจ้า นี่นะเจ้า เฮาตั้งหม้อไว้จ๋นจิ้นเปื่อยดีแล้วนะเจ้า ไปเดี๋ยวเอาผักกาดมาลงนะเจ้า ผักกาดนี่ป้าเอก็นวดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้า เอาผักกาดลงไปเลย ผักกาดน้อยนี่เปิ้นจะเปื่อยง่ายเนาะ มันจะหอมบะแข่วน มันจะหอมถั่วเน่านะเจ้า เดี๋ยวรอสักกำนะเจ้า เฮามาดูผักกาดกันนะเจ้า ตั้งหม้อไว้ประมาณสามนาทีแล้วนะเจ้า ผักกาดก็เริ่มจะเปื่อยแล้วเนาะ แกงผักกาดก็สุกแล้วนะเจ้า เนี่ยเจ้า อันดับสุดท้าย เราใส่ผงปรุงรส แล้วก็ต้นหอมหอมป้อมนะเจ้า เนี่ยเจ้าใส่ผงปรุงรสลงไป อืม หอมขนาดเลยเจ้า น่ากินมากเลย แกงผักกาดใส่จิ้นวันนี้ก็แปลว่าเสร็จแล้วนะเจ้า ใส่ต้นหอมหอมป้อมลงไปเลย ไปเดี๋ยวเราไปกินข้าวด้วยกันนะเจ้า มาเจ้า แกงผักกาดน้อยใส่จิ้นก็เสร็จแล้วนะเจ้า มากินข้าวด้วยกันนะเจ้า สวัสดีเจ้า